ไปดูที่แนวโน้มการเติบโตเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ แนวโน้มของผลประกอบการของภาพรวมของบริษัทจดทะเบียนต่างๆนะคะ การฟื้นตัวของภาคเอกชนต่างๆนะคะ ผลักดันให้อัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงไตรมาสที่สามนั้นมีสัญญาณที่ดีขึ้นค่ะ แล้วตัวเลข จี ดี พี นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงที่สุดในรอบเกือบสองปีค่ะ ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐออกมาเปิดเผยตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจนะคะ ในครั้งที่สองสำหรับผลิตภัณฑ์รวมมวลรวมภายในประเทศ หรือ จี ดี พี ประจำไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยระบุนะคะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐขยายตัวที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นการเติบโตที่สูงที่สุด ในรอบเกือบ สอง ปีนับตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยทีเดียวค่ะ การขยายตัวที่ ขยายตัวถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั้นถือเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่ตลาดได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ แล้วก็สูงกว่าที่ทางด้านของนักวิเคราะห์ได้คาดการณ์ว่าน่าจะโตเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขเศรษฐกิจที่แท้จริงโตถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะเดียวกันเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาไตรมาสที่หนึ่งขยายตัวเพียงแค่ สองจุดสอง ไตรมาสที่สองขยายตัว สองจุดหนึ่ง และกระโดดมาไตรมาสที่สามขยายตัวถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การแข็งแกร่งของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเกิดจากแรงหนุนของการลงทุนของภาคเอกชนนะคะ รวมไปถึงการใช้จ่ายของภาครัฐบาลด้วยค่ะ กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐมีการปรับลดตัวเลขการขยายตัวของการใช้จ่ายของผู้บริโภคลงสู่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่สาม จากเดิมที่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ